ดวงจันทร์กับหิ่งห้อย บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงจันทร์กลมโตเปล่งแสงส่องลงมายังพื้นโลก เบื้องล่างในป่าลึก เหล่าหิ่งห้อยตัวเล็กๆ บินส่องแสงระยิบระยับไปทั่ว แต่ใครจะคิดว่า วันหนึ่ง ดวงจันทร์และหิ่งห้อยจะได้พูดคุยกัน และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าของตนเอง ในค่ำคืนหนึ่ง ท้องฟ้าถูกแต่งแต้มด้วยดวงดาวระยิบระยับ สายลมเย็นพัดผ่านยอดไม้สูง เสียงจิ้งหรีดและกบร้องประสานกันเป็นเสียงของรัตติกาล กลางป่าอันเงียบสงบ มีแสงระยิบระยับเล็กๆล่องลอยอยู่ มันคือเหล่าหิ่งห้อยที่ออกมาบินเล่นในยามค่ำคืน เติมสีสันให้กับป่าที่มืดมิด แต่ท่ามกลางแสงสว่างเหล่านั้น มีหิ่งห้อยตัวหนึ่งที่ดูแตกต่างออกไป เจ้าจ้อย หิ่งห้อยที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เจ้าจ้อย เป็นหิ่งห้อยตัวเล็กที่สุดในฝูง แสงของมันไม่ได้เจิดจ้าหรือส่องไกลเหมือนตัวอื่นๆ ในขณะที่หิ่งห้อยตัวอื่นบินอย่างสง่างาม เจ้าจ้อยกลับรู้สึกไม่มั่นใจ มันค่อยๆบินตามหลังฝูงไปอย่างช้าๆ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้า ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิ แสงของเจ้าจ้อยจางกว่าของพวกเราอีก หิ่งห้อยตัวหนึ่งพูดขึ้นพร้อมกับหัวเราะ หิ่งห้อยอีกตัวก็พูดเสริมขึ้นว่า ข้าเห็นจากไกลๆ นึกว่าเป็นแสงของแมลงตัวอื่นเสียอีก เสียงหัวเราะของพวกมันดังขึ้น แต่สำหรับเจ้าจ้อย มันกลับรู้สึกเหมือนเสียงนั้นก้องอยู่ในหัวของมันตลอดเวลา มันหันไปมองหิ่งห้อยตัวอื่นๆที่กำลังเล่นสนุก แสงของพวกมันช่างงดงาม แต่เมื่อมันก้มมองแสงของตัวเอง มันรู้สึกเหมือนกับว่าแสงของมันไม่มีความหมายเลย เมื่อคืนหนึ่งผ่านไป เจ้าจ้อยรู้สึกเศร้ามากขึ้นทุกวัน ทุกครั้งที่มันพยายามบินเข้าไปร่วมวงกับเพื่อนๆ มันมักจะโดนล้อเสมอ เจ้าจ้อย เจ้าควรอยู่ข้างล่างดีกว่านะ แสงของเจ้ามองแทบไม่เห็นเลย ใช่ใช่ แสงของเจ้าน้อยเกินไป ไม่ช่วยให้ป่าสวยขึ้นหรอก ยิ่งได้ยินคำพูดเหล่านั้น เจ้าจ้อยยิ่งรู้สึกว่าข้าคงไร้ค่า มันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ข้าเกิดมาทำไม ถ้าแสงของข้าไม่มีความหมาย คืนนั้น เจ้าจ้อยไม่ได้ออกไปบินเล่นกับฝูงหิ่งห้อยเหมือนทุกวัน มันเลือกที่จะบินไปหลบอยู่บนกิ่งไม้ต่ำๆ ใกล้กับลำธาร มันมองดูเงาของตัวเองที่สะท้อนอยู่ในน้ำ แสงของมันสลัวจนแทบจะมองไม่เห็น น้ำตาของมันไหลออกมาเงียบๆ ข้าช่างแตกต่าง ข้าคงไม่มีค่าอะไรเลย มันแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า และนั่นเอง มันเห็นดวงจันทร์กลมโต เปล่งแสงส่องมายังพื้นโลก ช่างงดงามเหลือเกิน เจ้าจ้อยมองดวงจันทร์ด้วยสายตาหลงไหล แสงของดวงจันทร์เจิดจ้า มันส่องสว่างไปทั่วทั้งป่า ถ้าข้าเป็นเหมือนดวงจันทร์ก็คงดี ข้าจะได้เป็นแสงที่มีคุณค่า ไม่ใช่แสงที่ไม่มีใครเห็นแบบนี้ มันถอนหายใจยาว ในใจของมันเริ่มเต็มไปด้วยความอิจฉา ทำไมข้าถึงเกิดมาเป็นหิ่งห้อยตัวเล็กๆ แทนที่จะเป็นดวงจันทร์ ข้าอยากมีแสงที่สว่างไสวและยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แสงที่ไม่มีใครสนใจ ขณะที่เจ้าจ้อยกำลังจมอยู่ในความคิดของตัวเอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอย่างนุ่มนวล เจ้าหิ่งห้อยตัวน้อย ใหญ่เจ้าถึงดูเศร้าขนาดนี้ เจ้าจ้อยสะดุ้ง มันเงยหน้ามองไปรอบๆ ใครพูดน่ะ เสียงนั้นหัวเราะเบาๆ ก่อนตอบกลับมา ข้าคือดวงจันทร์ เจ้ากำลังมองข้าอยู่ไม่ใช่หรือ เจ้าจ้อยเบิกตากว้าง มันไม่อยากเชื่อว่าดวงจันทร์จะพูดกับมัน ดวงจันทร์ ท่านเห็นข้าด้วยหรือ ดวงจันทร์หัวเราะเบาๆ แน่นอน ข้าสังเกตเห็นเจ้ามาหลายคืนแล้ว เจ้าจ้อยเม้มปาก มันก้มลงมองเงาของตัวเองในลำธารอีกครั้ง ถ้าท่านเห็นข้า ท่านคงรู้ว่าข้าแตกต่างจากหิ่งห้อยตัวอื่นๆ ข้าไม่มีแสงที่สว่างพอ ไม่มีใครสนใจข้า ข้าอยากเป็นเหมือนท่าน มีแสงที่ส่องสว่าง และมีคุณค่าจริงๆ ดวงจันทร์มองหิ่งห้อยตัวน้อย ด้วยความอ่อนโยน มันเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้น เจ้ารู้หรือไม่ ข้าเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ เจ้าจ้อยขมวดคิ้ว หมายความว่าอย่างไร แสงของข้าไม่ได้เป็นแสงของข้าเอง ข้าเพียงแต่สะท้อนแสงของดวงอาทิตย์เท่านั้น เจ้าจ้อยอ้าปากค้าง มันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าดวงจันทร์ไม่มีแสงของตัวเอง เจ้าจ้อยหรี่ตามองขึ้นไปยังดวงจันทร์ ท่านกำลังบอกว่าแสงของท่านไม่ได้เป็นของท่านเองอย่างนั้นหรือ ดวงจันทร์พยักหน้าช้าๆ ใช่แล้ว เจ้าหิ่งห้อยน้อย แสงของข้าเป็นเพียงแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ หากไม่มีดวงอาทิตย์ ข้าก็คงไม่สามารถส่องแสงลงมายังโลกได้ เจ้าจ้อยเงียบไปครู่หนึ่ง มันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน มันเคยอิจฉาดวงจันทร์ มันเคยอยากเป็นดวงจันทร์ แต่ตอนนี้มันกลับรู้สึกแปลกๆ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย ดวงจันทร์ยิ้มบางๆ เจ้าคิดว่าข้านั้นสมบูรณ์แบบใช่ไหม เจ้าจ้อยพยักหน้า แน่นอน ท่านเป็นดวงจันทร์ที่ส่องแสงไปทั่วทั้งป่า ทั้งภูเขาและแม่น้ำ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เห็นท่าน ข้ากับท่านแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ข้าเป็นแค่หิ่งห้อยตัวเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ ดวงจันทร์มองลงมายังพื้นโลก ดวงตาของมันเปี่ยมไปด้วยความเศร้า เจ้าจ้อย เจ้ารู้ไหม บางครั้ง ข้าก็อิจฉาพวกเจ้าเหมือนกัน เจ้าจ้อยเบิกตากว้าง หา อิจฉาข้าอย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว ข้าอิจฉาพวกเจ้าที่มีแสงเป็นของตัวเอง ดวงจันทร์ถอนหายใจยาว ข้าส่องแสงได้ก็จริง แต่ข้าไม่มีแสงของตัวเอง ข้าต้องพึ่งพาแสงจากดวงอาทิตย์เสมอ และที่สำคัญที่สุด ข้าอยู่บนท้องฟ้า สูงเกินไป ข้าไม่มีเพื่อนเลย ดวงจันทร์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นด้วยเสียงที่แผ่วเบา ข้ามองลงมายังโลกนี้ทุกคืน ข้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่มีใครขึ้นมาหาข้าเลย หิ่งห้อยพวกเจ้ามีฝูง มีเพื่อนที่บินเล่นกัน ข้าเฝ้ามองพวกเจ้าอยู่ทุกคืน แต่ข้าไม่สามารถบินลงไปเล่นกับพวกเจ้าได้ ข้าไม่สามารถพูดคุยกับใครได้เลย เจ้าจ้อยมองดวงจันทร์ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มันเคยคิดว่าดวงจันทร์คือสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่มันไม่เคยรู้เลยว่าดวงจันทร์ก็มีความเหงาและความเศร้าเป็นของตัวเอง มันไม่เคยรู้เลยว่าดวงจันทร์ที่สวยงามกลับต้องอยู่เพียงลำพังบนท้องฟ้ามืดมิด เจ้าจ้อยเงยหน้ามองขึ้นไป ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนขึ้น ข้าไม่เคยคิดเลยว่าท่านจะรู้สึกโดดเดี่ยวเช่นนี้ ดวงจันทร์หัวเราะเบาๆ ข้าก็ไม่เคยคิดว่าเจ้าจะรู้สึกไร้ค่าขนาดนี้เช่นกัน เจ้ารู้ไหม ข้าอาจส่องแสงสว่างให้ทั้งโลกได้ แต่ข้าไม่สามารถส่องแสงลงไปในที่เล็กๆได้เหมือนเจ้าหรอก เจ้าจ้อยขมวดคิ้ว หมายความว่าอย่างไร ดวงจันทร์พูดต่อ แสงของข้าอาจส่องสว่างไปทั่ว แต่เมื่ออยู่ใต้เงาของต้นไม้ ข้ากลับไม่สามารถทำให้ที่นั่นสว่างขึ้นได้ แต่แสงของพวกเจ้าหิ่งห้อยนั้นแตกต่าง แม้มันจะเล็ก แต่มันสามารถทำให้พุ่มไม้มืดๆ มีแสงสว่าง แสงของพวกเจ้าทำให้ค่ำคืนมีชีวิตชีวา ทำให้ป่าสวยงาม และทำให้คนที่หลงทาง มองเห็นเส้นทางของเขา เจ้าจ้อยนิ่งคิด มันเริ่มเข้าใจสิ่งที่ดวงจันทร์พยายามบอก ข้าไม่จำเป็นต้องมีแสงที่ส่องสว่างไปทั่วโลก แต่ข้าใช้แสงของข้าส่องนำทางให้ใครบางคนได้ ข้าไม่จำเป็นต้องเหมือนดวงจันทร์ ข้าก็มีค่าในแบบของข้าเอง มันเริ่มมองแสงของตัวเองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป แม้แสงของมันจะไม่เจิดจ้า แต่แสงของมันเป็นของมันเอง ไม่ต้องพึ่งพาใคร คืนนั้น เจ้าจ้อยไม่ได้รู้สึกเศร้าอีกต่อไป มันรู้แล้วว่าทุกคนมีบทบาทของตัวเองในโลกนี้ ดวงจันทร์อาจยิ่งใหญ่และส่องแสงได้กว้างไกล แต่ก็มีความเหงาเป็นของตัวเอง ในขณะที่หิ่งห้อยอาจตัวเล็กและมีแสงที่จางกว่า แต่แสงของมันสามารถสร้างความงดงามให้ป่าในแบบที่ดวงจันทร์ทำไม่ได้ หลังจากค่ำคืนที่พูดคุยกับดวงจันทร์ เจ้าจ้อยตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้ ทุกเช้ามันจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกท้อแท้ แต่วันนี้มันรู้สึกสดใสขึ้นกว่าเดิม มันยังคงเป็นหิ่งห้อยตัวเดิม แสงของมันยังคงไม่เจิดจ้าเหมือนตัวอื่นๆ แต่ครั้งนี้มันไม่ได้รู้สึกเศร้ากับสิ่งนั้นอีกต่อไป มันเริ่มเข้าใจแล้วว่า แสงของมันมีคุณค่า แม้มันจะเล็ก แต่มันสามารถสร้างความหมายให้กับใครบางคนได้ คืนนั้น เมื่อท้องฟ้ามืดลงอีกครั้ง ฝูงหิ่งห้อยเริ่มออกมาจากที่ซ่อน พวกมันบินเล่นกันอย่างสนุกสนาน ปล่อยแสงระยิบระยับไปทั่วป่า แต่ครั้งนี้ เจ้าจ้อยบินกลับไปหาพวกมัน โดยไม่รู้สึกอายเหมือนก่อน แม้แสงของมันจะยังเล็กน้อยกว่าหิ่งห้อยตัวอื่นๆ แต่มันไม่ได้หลบซ่อนตัวอีกต่อไป เมื่อเจ้าจ้อยบินเข้าไปใกล้ฝูง เสียงหัวเราะของหิ่งห้อยตัวอื่นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดูสิ เจ้าจ้อยกลับมาแล้ว ข้าคิดว่าเจ้าคงหนีไปแล้วเสียอีก แสงของเจ้าก็ยังคงจางเหมือนเดิมเลยนะ หิ่งห้อยบางตัวหัวเราะ ขณะที่บางตัวมองมันด้วยสายตาสงสัย ก่อนหน้านี้ เจ้าจ้อยคงรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านั้น แต่มันไม่ใช่เจ้าจ้อยคนเดิมอีกต่อไป เจ้าจ้อยไม่ได้หลบตา หรือบินถอยหลังเหมือนแต่ก่อน มันเพียงแต่ยิ้มออกมา ใช่ แสงของข้าจางกว่าของพวกเจ้า แต่ข้าก็มีแสงเป็นของข้าเอง ฝูงหิ่งห้อยพากันเงียบไปชั่วขณะ พวกมันไม่เคยได้ยินเจ้าจ้อย พูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจเช่นนี้มาก่อน เจ้าคิดว่าแสงของเจ้ามีความหมายงั้นหรือ หิ่งห้อยตัวหนึ่งถามขึ้นมา เจ้าจ้อยพยักหน้า แน่นอน ข้าอาจไม่ได้ส่องสว่างไปทั่วทั้งป่า แต่ข้าสามารถส่องแสงให้พุ่มไม้เล็กๆที่มืดมิด ข้าอาจไม่เป็นที่สังเกตของใคร แต่ข้าสามารถเป็นแสงนำทางให้ใครบางคนที่ต้องการแสงของข้า ข้ารู้แล้วว่าแสงของข้ามีค่าในแบบของมันเอง หิ่งห้อยตัวอื่นๆมองหน้ากัน บางตัวเริ่มคิดตามคำพูดของเจ้าจ้อย จริงสิ หิ่งห้อยตัวหนึ่งพึมพำ แม้แสงของมันจะเล็ก แต่มันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา ใช่ พวกเราทุกตัวมีแสงของตัวเอง ถึงจะเล็กหรือใหญ่ แต่เมื่อเรารวมกัน เราก็ทำให้ป่านี้สวยงามขึ้น ในค่ำคืนนั้น เจ้าจ้อยบินไปพร้อมกับฝูงหิ่งห้อย แสงของมันอาจจะไม่เจิดจ้า แต่เมื่อรวมเข้ากับแสงของเพื่อนๆ มันกลายเป็นทุ่งแสงหิ่งห้อย ที่ระยิบระยับทั่วป่า ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่สวยงามที่สุด ขณะที่เจ้าจ้อยกำลังบินอยู่ มันแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ดวงจันทร์ยังคงอยู่ที่นั่น ยิ้มให้มันจากที่ไกลๆ เจ้าจ้อยยิ้มตอบ มันไม่ได้อยากเป็นดวงจันทร์อีกต่อไป เพราะมันรู้แล้วว่า ข้าไม่จำเป็นต้องเป็นดวงจันทร์ ข้าเป็นหิ่งห้อยตัวเล็กๆ แต่ข้าก็มีค่าของข้าเอง